พีคและมิ้นนะคะ
อ่าฮะ
อ๋อ พีคมินแบ็ค
เออเออ น่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักมาก
เหมือนคู่กันเลยไหม
ไม่ต้องเลย
ทำไมคือ reaction แต่ละคนมันคืออะไรเนี่ย ขอไปกินอย่างสงบสงบด้วย
ทุกคน
ก็กำลังจะมีแฟนมีตติ้งคู่กันครั้งแรกในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะสำหรับคู่ขวัญสุดฟินอย่างกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี
งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างตั้งตารอกันอย่างใจจดจ่อเลยค่ะ ล่าสุดค่ะในวันที่ 20 มกราคมกองทัพพีคและอุ้มก็ได้มาร่วมไลฟ์สดเพื่อโปรโมทละครแม่เลี้ยงค่ะ
ทั้ง
ที่ออกอากาศตอนแรก บรรยากาศในไลฟ์ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและเป็นกันเอง งานนี้น้องมิ้นสายซัพพอร์ตก็ไม่พลาดที่จะสนับสนุนละครของทั้งคู่เต็มที่ค่ะ โดยช่วงที่ออกอากาศน้องมิ้นก็ได้มาทวิตข้อความเกี่ยวกับละครแม่เลี้ยงตอนแรกว่าไอ้น่ารัก ก็แสดงถึงความน่ารักกำลังใจดีๆ ที่เขามีให้กันค่ะ และอีกหนึ่งช็อตที่เก็บมาฝากกันที่ทำเอาแฟนๆ ยิ้มไม่หยุดก็คือช่วงที่อุ้มมาโปรโมทแฟนมีตติ้งของกองทัพพีคและมิ้นท์ซึ่งอุ้มก็ได้หลุดปากพูดว่ามาดูแฟนพีคก็ทำเอาแซวกันลั่นสนั่นสตูดิโอทันทีค่ะ มาดูแฟนพีคแล้วแฟนพีคคือใคร เรียกว่าก็ทำเอาคนเขินหนึ่งอัตราเลยทีเดียว
อะไรทุกคนต้องซื้อบัตรมาดูแฟนพีคแฟนพีค
เออ เออ เออ
แฟนพีค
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 แฟนมี
เดี๋ยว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 ซื้อบัตรมาดูแฟนพีคคือใครอะ
ซื้อบัตรมาดูแล้วนะแฟนพีคพูดอะไรไป
ฮะ
ทำดีๆนะคะ
เฮ้ย
โตนะคะ
เฮ้ยยังไงวะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
พี่ว่าพี่ต้องไปใส่เพลงก่อน
มาดูแฟนพีคแฟนพีค
เออ แฟนพีค
แฟนพีค
แฟนมีพีคได้ยินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อะไรพี่ขยี้หน่อยซื้อบัตรมาดูแฟนพีคคืออะไรครับ
แฟนพีคมิ
มันมี
อ่าใช่เอ๊ะเอ๊ะ
มิน อะไร ไปกันใหญ่แฟนมีตพีคมิ้นค่ะพูดสลับนิดหน่อยเอง
อ๋อ อ๋อ
กินที่อา
ห้ามหน่อยช่วยกิน
อยากป้อนคนข้างๆเหรอครับ
ข้างๆในกระเป๋า
เออ
อุ้ยใส่ชุดสีชมพูเหมือนกันด้วยโอ๊ย
เอ้ย
เป็นอะไรกัน โอ้ตายแล้ว
อ่ะ เขินแล้วหนึ่งเขินแล้วหนึ่ง
คือทุกคนก็ต้องแยกว่าเขินกับกลัวแล้วตอนนี้หรือว่า
มันมีเส้นบางๆ
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าเขาก้าวผ่านไม่ได้
หลุดไปเยอะแล้ว อ๋อ อ๋อ
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ
빗 물에 내 맘도 씻 겨 너와의 기억 들 모 두.
ขอบคุณค่ะ